ซื้อแบทแมนให้
คืออะไรวะแบท
แบทแมนน่ะ
โอ้ของโทรศัพท์
หน้าแบทแมน
อันนี้ยี่สิบพ่อให้ตังค์ไปกี่บาท
ร้อย
ใส่เงินหนักเหรอ
ไม่เหลือสักบาทเลยเหรอ
ยังสี่บาท
เหลือเหลือสามบาท
คุ้มไหมล่ะ
นี่ได้เหลือกี่บาท
เหลือสองบาท
นี่ดาได้ไปกี่บาท
ได้ร้อยหนึ่ง
ได้คนละร้อยเหรอ หมดปะล่ะหืม
หมดสิคะ
ไม่หมด
นี่ดาหมดไหม
เหลือออกมาสองบาทเลย
เหลือสองบาท
โอ้ยอีกคนหนึ่งเหลือสามบาทอีกคนหนึ่งเหลือสองบาท
อันนี้เขาเรียกหมด
มันโกหกป๊าป๊า
ดู
บอกพ่อเปล่า
จริงอันนี้ได้มีหลักฐาน
ตังค์อยู่ไหนอะ
มีหลักฐานไหม
กูก็สิได้เงินเปเปแท้
ไม่ขอจับขอจับขอจับมี
ซื้ออะไรไปกินกัน
ไม่ใช่หรอกเนื้อนะไม่ใช่เจ็ดสิบหรอก
ไม่ใช่
สี่สิบเจ็ด
เนื้อเนื้อสี่สิบบาท แล้วก็ข้าวเหนียว
อีกเจ็ดบาท
เจ็ดบาท
แล้วเขาซื้ออะไรกิน
ไม่ตามมันนี่
มันรั่วจากไหนอะอยากรู้อะ
ตอบก็ถือ
มันก็ต้องเหลือ มันมีตังค์คนละร้อยอ่ะ
มันเหลือสามบาท
ซื้ออย่างอื่นด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อเนี่ยเหลือสาม
เนี่ยเอาแต่
ซื้อน้ำกี่บาทน่ะ
แล้วก็ซื้อเข็มขัดวงวัดด้วยเนี่ย
อืม
นี่ได้น้ำมากี่บาท
อุ้ย น้ำยี่สิบบาท
ก็คนละสิบบาท มั่วแล้วสองคนนี่มั่วแล้ว
ไม่ได้มั่วจริงๆมั้งอยากได้กี่ลูกแล้ว
จริงๆอะ
ถ้าสิอุ่นเขาให้น่ะ
สี่สิบเจ็ด
ได้สองลูกแล้วมันก็แตก
เมส้มปลาเม
อุ้ยเมย์ถ้าอย่างนี้มันยังใช้ได้
ของเม คนละสี่สิบเจ็ดบาทใช่ไหมค่าของ
ฮะ
ค่าของคนละสี่สิบเจ็ดบาท
ไม่ใช่
หารกันคนละยี่สิบ
ไม่ใช่อีกแล้ว
สามบาท
ส่วนข้าว
เอาซื้ออะไรมั่งเอาว่ามา
อันนี้อีกสามอัน
สามอันกี่บาท
สามสิบบาท
สามสิบบาทคนละหรือเปล่า
คนละสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
ใช
ข้าวเห่นียวคนละกี่บาท
ข้าวเหนียว
เจ็ด เจ็ดบาท
คนละสามบาทแล้วก็ขอลดหนึ่งบาท
โอ้ไปขอรถเขาอีก
ไม่ใช่หรอก
จริงเหรอนี่ดา
ไม่ใช่ หนูก็เลยออกไป
สามร้อย
สี่บาท เลยออกไป
เป็นเท่าไหร่ค่าค่าค่าเนื้อกับค่าข้าวสี่สิบเจ็ดบาท
เป็นสี่สิบเจ็ดบาท
โอเคก็คนละ
แล้วก็บิงซูสี่สิบบาท
ซื้ออะไรสี่สิบบาท
บิงซู
ไปซื้อสี่สิบบาท แล้วก็อะไรอีกก็ในอีก
แล้วก็อันนี้ยี่สิบบาท
เย้ยอเย้ความฝันของ อย่านะลูก อย่ามามีเอ้ย
อุ้ยยาวสเบก
เบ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 ปิงหมาหยง
เฮ้ยมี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 คนรัก
เฮ้ย คนรักขโมยวะนี่ใส่ไม่ดีเนี่ย เนี่ยสกาย
อันนี้ได้ซื้อไหม
ไม่ หนูอย่าไปลูกอยู่กับหมีก่อน
ไม่ซื้อก็จะให้แต่ไม่รู้
มันเอามาจากบ้านแม่มันนะจ๊ะ
มีดาปุ่น
ซื้อใช่ไหมน้ำอ่ะหรือว่ามาจากที่ร้าน
ซื้อ
นั่น
กี่บาท
ยี่สิบบาท
เอ้ยอย่า
สมบอมันเบิดดอกเงิน
อีดาวได้
จริงๆมันก็มีน้ำเปล่าฟรีให้แต่ไป
หนูไม่ติดสิลูก
แต่ว่าไม่กิน
ไปเอาไม่ทันเขาไง
หมด
มันบด มันบดโกโก้ขวดสอง
มันบทนี้เขาชื่อเขาหรืออะไร
เขาชื่อเบส เบนซ์อะเบสเบนซ์อะไรนี่แหละแต่คนชอบเรียกเขาว่ามันบด
มันบูดสิพ่ออุ้ยไม่อร่อยเลย
เบสกินทำไม
ไม่อร่อย
เขาไม่ให้กิน
กินได้
ไปกินแล้วระวังท้องเสียระวังตายนะ
เอ้าหนูยังไม่ได้กินเลยถ้าไปชดอ่ะ
เออ ระวังเป็นเหมือนป๊อกกี้จุ่มน้ำส้ม
เราจะเล่นเสร็จไหมเนี่ย?